ดีดีดีครับ
<laughs> เออ
ดีดีดีน่ารักค่ะประทับใจประทับใจได้ร่วมงานครั้งแรกก็คือประทับใจเลย
นี่เห็นไหมคุณสมชื่อจริงนะนะคุณเด่นคุณนะไม่ว่าใครก็ตามที่ร่วมงานกับคุณมีความสุขทุกคนเลยนะครับผม
ใช่ครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นอ้าวคุณเพ้นท์บ้างล่ะ
ครับผมก็ประทับใจครับด้วยความที่ทุกๆคนในกองนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่นกทีมกำกับหรือนักแสดงทุกคนครับคือทุกคนตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับละครเรื่องนี้มากครับแล้วก็บรรยากาศการถ่ายทำก็จะสนุกสนานครับทำให้
อืม ครับ อืม
รู้สึกว่าแบบ หวังว่าความสนุกในกองของเราครับจะส่งไปถึงแฟนๆละครที่ได้ดูละครเราทุกคนเลยครับ
นี่
นี่คือความตั้งใจของกองถ่าย
ก็พูดมันเป็นเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียว
เออ
นี่คือนี่
นี่คุณ
นี่นี่คือความตั้งใจของกองถ่ายของจริง และแบบเวลาเต้นในโชว์เนี่ยคือคนนี้แบบเป๊ะมากอ่ะ
เออ ใส่
และผมไม่กล้าดูเลยเพราะผมแบบผมเขินมากเขาเต้นเก่งมากในเรื่อง
คุณเพ้น
คุณคุณเต้นให้ให้ดูได้ไหมถ้า
สักสเต็ปได้ไหม สักสัก
มามาสิเร็วๆมี
เออมาสักมา
มี
เอาเอาคุณเด็กคุณร้องหน่อยร้องหน่อยได้ไหมได้ไหม
แค่นี้พอแค่นี้พอที่เหลือเดี๋ยวไปดูในละครนะ
อุ้ยนิดนึงนี่มันน้อยไปมันน้อยไปขออีกนิดได้ไหมคุณเพ้น
มามาสิมาเป็นแฟนปีจะมาไม่มาเร็วเร็วไวไวมารักกันใหม่อย่าได้ละ
เออ เอ อเห็นไหมนี่เอาชอบไหมปรบมือหน่อย เห็นไหม บอกแล้วเห็นเงียบๆอย่างนี้เต้นครบทุกจังหวะไม่มีคร่อม
ครับผม
ถูกต้องฮะ
ถ้าถ้า
<laughs> มีมีบ้างมีบ้างบางครั้ง
ไม่ถ้าถ้าคอมต้องมาดูของผมนะ
<laughs> เราก็เป็นสีสันให้ในกองนั่นเอง
เป็นเรื่องใช้ใช้ feeling ล้วนๆ
ใช้ feeling ล้วนๆนี่นะและแน่นอนอีกสองท่านคุณแซคคุณฮายโอ้โหเป็นยังไงบ้างในฐานะที่เราเป็นนักร้องเนาะแล้วรอบนี้นี่คือมาร่วมแสดงด้วยถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้างครับ
เอาใครก่อนนะครับ
เอาเลยครับคุณแซคก่อนเลยครับ
ก็ อันดับแรกเลยนะฮะก็ขอขอบคุณนะครับทางผู้ใหญ่ทีมงานผู้จัดนะครับ ที่ให้โอกาสผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากเลย
อืม
ที่ได้มีโอกาสนะครับ ได้มาเล่นละครร่วมกันกับ คุณเด่นคุณ
เออ
นะฮะ เป็นเกียรติแห่งวงตระกูลผมมากๆเลยนะฮะ
เน้น โอ้
ซึ่งก่อนที่ ผมจะได้มีโอกาส
ครับ
ได้มาเล่นละครกับเขา ผมคิดว่าเขาจับฉลาก เข้ามาอยู่ช่องสามก็ได้เป็นพระเอก
คุณเด่นคุณ
ใช่ครับ
จับฉลากเข้ามาเป็นพระเอกช่องสาม
ครับ ครับ
คุณคิดอย่างนี้ตอนแรก
ตอนแรกฮะ
และตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังคิดอยู่ฮะ
<laughs> ก็ยังมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่
เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายดีฮะ
<laughs> อ่า
ครับทำงาน ได้ทำงานแล้วรู้สึกว่าสนุกสนานครับ
อืม
happy รวมถึงทุกคนด้วยครับ
นี่
ละครเรื่องนี้ผมรู้สึกว่า happy ครับผมไม่
เออ
happy ก็อึดอัดมีอยู่สองอย่าง
<laughs> เออนะ
แต่สนุกสนานครับผม
ครับ
ครับ
สองอารมณ์นะยังไงก็แน่นอนผมเชื่อว่าความน่ารักของคนในกองทุกคนก็ทำให้เราสามารถที่จะแสดงออกมาแล้วสนุกไปด้วยกันได้เนาะเอาคุณฮายบ้าง
ครับ
ค่ะเอ่อก็ฮายนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ช่อง สาม นะคะ แล้วก็พี่นกจริยานะคะ ที่ให้โอกาสฮายนะคะ ได้มาร่วมแสดงกับอ่าละครช่อง สาม
ครับ
อ่าเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกที่กองนะคะ รู้สึกประทับใจพี่เด่นคุณเหมือนกันค่ะ
เอ้ย
เป็นคนที่
เขาคนเดียวเลยเนี่ย
เป็นคนที่น่ารักทั้งนอกจอและในจอค่ะ
อย่า โอ้โห
เฮ้ยแต่คนนี้ร้องเพลงเพราะมากเลยนะ
ครับผม สักหน่อยได้ไหมสักหน่อยได้ไหมขอสักเอื้อนได้ไหม
มีมีเพลงของละครด้วยนี่มีเพลงของละครด้วย
เพลง เพลงอะไรนะคะที่เราร้องคู่กัน
เออมีไหมสักเอื้อนได้ไหมขอนิดนึงได้ไหม นี่เห็นไหมเข้าใจไหมฮะร้องคนเดียวไม่ได้ไงก็หาเพื่อนร้องด้วยไง
ใช่ค่ะต้องหาเพื่อนร้อง
นะฮะคุณแซคก็ต้องร้องด้วยเลยเลยครับทีนี้อ่ะสักนิดหนึ่งฮะได้ไหมขอสักเอื้อนหนึ่ง นี่เห็นไหม
มันนานแล้วจำเพลงไม่ได้
เออ
ทำไมไม่เอาพวกหลักๆร้องวะเนี้ย
อันนี้หลักนั่นแหละนั่นแหละหลัก
เออคุณเป็นโอ้โห
เออเสียงหลักต้องเป็นทั้งสองท่านนะ
นิดนิดนึงได้ไหมคะ
นิดหนึ่งได้นิดหนึ่งได้
ได้
ส่วนตัวของน้องนั้นเด คิดหลายพอปานกัน ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องแก้ยังไง
โอ้
สุดยอดมาก มี
คุณแซคจะเข้าเลยเมื่อกี้
เตรียมมาแล้วใช่ไหม
มีท่อนผมด้วยฮะ
มีท่อนของคุณแซคอย่าเพิ่งตบมือให้อย่าเพิ่งตบมืออ่านิดนึงฮะ
ครับ แต่ว่าแต่ว่าไปดูในละครดีกว่าครับผมจำเนื้อไม่ได้ครับ
อ๋อ โอ้โหเห็นไหม
พี่ขออนุญาตได้ไหมคะ คือต้องต้องขอขอบคุณพี่แซคแล้วก็น้องฮายมากๆเลยนะคะ
ตื่นเต้น
เพราะว่าจริงๆเขาคือตัวจริงตัวจริงเลยคือนักร้องทั้งคู่
อืม
ซึ่งซึ่งเราไม่ได้ให้เขาร้องเพลงในเรื่องนี้ให้ร้องนิดหน่อยแต่ว่าเขาจะมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับเนี่ยตัวยุ่งอะเด่นคุณอย่างเงี้ยใช่
เออ คุณเด่นคุณ เออ
พี่พี่
ในละครใช่ไหมครับ
พี่แซคเนี่ยมาไกด์มามาสอนมาอะไรได้โน้ตเนาะได้คำแนะนำดีๆจากพี่แซคแล้วก็บรรยากาศในความเป็นตัวจริงของเขาทั้งสองคนทำให้ละครมันกลมกลืน มันกลมกลืนแบบเป็นวงดนตรีเป็นครอบครัว
อืม เออ
พี่ตอนตอนเดินเข้ากองพี่ไม่รู้เลยนะว่าเขาทำงานกันอยู่หรือเปล่า
เออเหมือนสนุก
มันเหมือนมันเหมือนไม่ได้ทำงานมันเหมือนเล่นตลอดเวลาเลยอะ
<laughs> เออแต่บรรยากาศกองแบบนี้ทำให้ละครเรื่องเพลงพยัคฆ์ผมว่ากลมกล่อมมากยิ่งขึ้นทั้งนอกจอแล้วก็ในจอด้วยฝากถึงละครเรื่องนี้หน่อยครับ พี่นกกับคุณเด่นคุณ
พี่เด่นฝากได้ไหม
ได้เลยอ่ะ
พี่เด่น
ผมพูดเยอะมากเลยเขาจะรำคาญผมกันยังยังใช่ไหมฮะ
ขอสักนิดนึงอ่ะฝากละครเรื่องนี้หน่อยครับคุณเด่นคุณครับ
ก็ ขอเลยดีกว่าใช้คำว่าขอเลยนะครับขอให้ทุกคนได้ติดตามละครเรื่องเพลงพยัคฆ์ครับก็เป็นละครที่ มันมีพลังงานความน่ารักที่อยู่ในนั้นจากเอ่อใจของพวกเราที่ทิ้งลงไปในนั้นด้วยครับผม กล้องเนี่ยจะบันทึกเอ่อความรู้สึกนั้นลงไปให้ทุกคนได้เห็นและก็ตัวละครก็จะมีความสนุกของเขาทุกอย่างจะทำงานไปเป็นรูปแบบของเขาเลยอยากฝากให้ทุกคนติดตามครับผม
อืม นี
อยากให้ไม่เหมือ่นใครอ่ะ
เออ
แปลกๆคนอาจจะงงแต่ก็อยากให้ไม่เหมือนใคร
เออ รอติดตามได้เลยตอนไหนเวลาไหนบ้างครับน้องเด่นคุณฮะไปแล้วฮะลอยละลอยละไม่คุยกับผมแล้วอ๋อฮะ
ละครก่อนข่าวค่ะทุก
อ๋ออ๋อ
ฝั่งนู้นเรียกฝั่งนู้น
วัน
อ๋อ
เรียกครับ
มีคนเรียกก่อนผมไงเขาก็เลยเบอร์
ใช่ เอ่อทุกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ เวลา เวลาก่อนข่าวกี่โมงนะหกโมง
หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มตรง
เดี๋ยวตามโบเดี๋ยวตามโบมาจัดการ
หนึ่งทุ่มตรงครับช่วงนี้แบบอ่านบทเยอะครับจำอะไรไม่ค่อยได้ใช่
อ่านะรอติดตามได้เลยนะครับเริ่มต้นนะในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้สามารถรับชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงที่ช่อง สาม กด สามสิบสาม ดูมือถือกด
ครับ
สาม plus นั่นเอง